สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ข่าวดี 9 กรกฎาคม 2564 กรมบัญชีกลางจะโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงิน รัฐบาลได้จัดทำโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบและกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600 บาทต่อเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบ จะมีการจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ทั้งตกเบิกรายเก่าตรงงวดรายใหม่ที่มีการลงทะเบียนถูกต้องแล้ว โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดทุกวันที่ 10 ของเดือนหากเดือนใดวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการจะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้นๆวิธีตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เราสามารถตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดด้วยตัวเองได้แล้วง่ายๆโดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ปกครองและเด็กที่ยื่นขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนกรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชนหรือเข้าไปที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังก็ได้ตามขั้นตอนต่อไปนี้ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน 2. กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนและของเด็กแรกเกิด 3. ระบุรหัสยืนยันรูปภาพแล้วกดปุ่มค้นหาข้อมูล 4. หน้าจอแสดงผลการตรวจสอบ 5. หากไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆจะปรากฏข้อความไม่พบสิทธิ์ 6. หากยังไม่เคยได้รับเงินจะขึ้นตัวอักษร E แสดงถึงสถานะของผู้รับสิทธิ์ณเวลานั้นดังนี้ E00 ข้อมูลยังไม่สมบูรณ์ E01 อยู่ระหว่างนำเข้าข้อมูลในระบบฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด E02 ข้อมูลเก่าที่ไม่เคยมีการจ่ายเงินสำเร็จ E03 ข้อมูลที่โดนระงับสิทธิ์ E04 ถูกระงับสิทธิ์ชั่วคราวเนื่องจากข้อมูลที่มีการจ่ายเงินไม่ตรงกับจำนวนงวด E05 ถูกระงับสิทธิ์ชั่วคราวเนื่องจากมีการลงทะเบียนซ้ำซ้อน E06 ข้อมูลเด็กที่ไม่มีวันเดือนปีเกิดหรือเกิดก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2558 E07 ข้อมูลไม่มีวันที่ลงทะเบียน E08 ข้อมูลที่โดนระงับสิทธิ์ตามไฟ E09 ข้อมูลช่องทางการรับเงินไม่ถูกต้อง บัญชีธนาคารไม่ถูกต้อง E10 ไม่ถูกส่งเบิกเนื่องจากถูกระงับสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุน E11 รอกรมบัญชีกลางตรวจสอบความถูกต้องเพื่อส่งข้อมูล E12 ข้อมูลมีการลงทะเบียนใหม่ โดยข้อมูลเก่ามีสถานะไม่มีสิทธิ์ E13 ข้อมูลมีการลงทะเบียนใหม่ โดยข้อมูลเก่ามีสถานะระงับสิทธิ์ E14 ข้อมูลที่มีการ เบิกจ่ายพร้อมเพย์แต่ไม่มีชื่อบัญชีธนาคาร E15 ข้อมูลผู้ที่มาให้ข้อมูลดร02 เพิ่มเติม หลังวันที่ 30 กันยายน 2561 E16 ข้อมูลที่ยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมดร02 ส่วนที่ 1 E17 จำนวนผู้ประกันตน มาตรา 39 และ 40 ลงทะเบียนก่อนวันที่ 1 ตุลาคม 2561 E18 ติดต่อกรมบัญชีกลางเพราะหยุดจ่ายปี 2559 ถึง 2560 E19 ไม่มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุน เนื่องจากรายได้เกินเกณฑ์ E20 ข้อมูลปฏิเสธการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลาง E21 ข้อมูลของผู้มีสิทธิ์แจ้งรับเงินสด E22 ข้อมูลไม่สมบูรณ์เนื่องจากไม่มีผู้รับรองสถานะครัวเรือน E23 ข้อมูลที่มีสถานะอปท บันทึกดร01 สมบูรณ์และมีผลการเบิกจ่าย E24 ระงับสิทธิ์ชั่วคราวเนื่องจากไม่มีข้อมูลผู้รับรองสถานะของครัวเรือน แต่มีการจ่ายเงินไปแล้ว EXX ข้อมูลสมบูรณ์อยู่ สถานะรอการเบิกจ่าย EX1 อยู่ระหว่างตรวจสอบบัญชีธนาคาร หากขึ้นสถานะ E จะต้องแก้ไขก่อนขอรับสิทธิ์ โดยติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือกรมกิจการเด็กและเยาวชน แต่หากขึ้นสถานะ EX ไม่ต้องแก้ไขใดๆ ให้รอเงินโอนเข้าบัญชี คุณแม่ที่ลูกเกิดปีงบประมาณ 2559 ฟังทางนี้ ปีงบประมาณ 2559 คือเด็กที่เกิดระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 58 ถึง 30 กันยายน 59 เกิดตุลาคม 58 รับเงินเดือนสุดท้ายกันยายน 64 เกิดพฤศจิกายน 58 รับเงินเดือนสุดท้ายตุลาคม 64 เกิดธันวาคม 58 รับเงินเดือนสุดท้ายพฤศจิกายน 64 เกิดมกราคม 59 รับเงินเดือนสุดท้ายธันวาคม 64 เกิดเดือนกุมภาพันธ์ 59 รับเงินเดือนสุดท้ายมกราคม 65 เกิดเดือนมีนาคม 59 รับเงินเดือนสุดท้ายกุมภาพันธ์ 65 เกิดเดือนเมษายน 59 รับเงินเดือนสุดท้ายมีนาคม 65 เกิดเดือนพฤษภาคม 59 รับเงินเดือนสุดท้ายเมษายน 65 เกิดเดือนมิถุนายน 59 รับเงินเดือนสุดท้ายพฤษภาคม 65 เกิดเดือนกรกฎาคม 59 รับเงินเดือนสุดท้ายมิถุนายน 65 เกิดเดือนสิงหาคม 59 รับเงินเดือนสุดท้ายกรกฎาคม 65 เกิดเดือนกันยายน 59 รับเงินเดือนสุดท้ายสิงหาคม 65 เมื่อนับจากเดือนเกิดจนถึงเดือนสุดท้ายที่ได้รับเงิน เท่ากับ 72 เดือนคือ 6 ปีพอดี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมกิจการเด็กและเยาวชน โทร 026516534 026516902 026516920 022555850 7 ต่อ 121 122 123 133 147 152 สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พมจ.ทุกจังหวัด ศูนย์ช่วยเหลือสังคม OSCC โทร 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง สำนักงานเขตในกรุงเทพ เมืองพัทยา อบต.เทศบาล บอก เล่า ความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ